เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในวันนี้เราอยู่ในเกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับมากับ ID ของน้องชายผมเองนะครับเอาละครับคราวนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะมีตัวละครฟรีๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับในการที่เรานั้นเราต้องเก็บเหรียญทองนะครับมาจากการตีบอสไอเซนโซสเกะนะครับเราจะได้เหรียญทองมาเพื่อ แลกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะขึ้น insert การตีบอสของไอเซนเอาไว้ให้นะครับ โอเคครับเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะครับเราพอเราได้เหรียญมาใช่ไหมเราก็จะมีของต่างๆมากมายให้เรามาแลกกันนะครับซึ่งก็มีทั้งเหรียญทองหินหยกแล้วก็หินอัปเกรดหอนะครับก็ถือว่าดีนะแต่ว่าผมแนะนำเลยว่าเราเนี่ยเราต้องเอาเศษนะครับ ทั้งหมดนะครับเอามาแลกป้าอุโนะฮานะ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับซึ่ง ถามว่าตัวอื่นได้ไหมมันได้ครับแต่ว่าตัวอุโนะฮานะเนี่ย มันยังไม่มีในตู้กาชานะครับ ซึ่งหายากมากๆเลยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้มันก็ให้เรามาแลกกันนะครับสำหรับตัวฮิวหมู่ขั้นเทพนะฮะซึ่งถ้าใครไต่หอนะครับอาจจะเคยเห็นคุณป้าคนนี้อยู่ในหอนะครับสูงๆนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าฮิวอย่างแรงเลยนะครับโอเคครับในส่วนต่อไปนะครับคือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่พอใจนะครับว่าไม่อยากจะได้ตัวนี้อะไรเงี้ยอยากได้มายุริ แลกได้เลยครับ75เศษเท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้ดีเหมือนกันครับผมก็ชอบตัวลูกรักผมเลยนะครับโทเซนตัวลุงหลังสั่งเป้านะครับก็ตัวนี้ก็ดีเช่นกันนะครับแต่ว่าเพิ่งหลังๆมาก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะจะใช้บางโอกาสนะครับในการแบบไต่หออะไรอย่างนี้แต่ผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะตัวนี้ เทสไซนะครับก็ตัวแท้งแต่ยังไม่จำเป็นสามารถหาได้แบบง่ายๆแต่ผมมีแล้วนะครับส่วนลูกหมาก็สามารถหาจากกาชาได้ง่ายๆครับแต่ว่า ยังไม่คุ้มกับการที่เราเก็บเหรียญมาเพื่อมาแลกนะครับตัวที่คุ้มที่สุดก็คือคุณป้าอุโนะฮานะนะครับ <laughs> โอเคครับในส่วนต่อไปนะครับเราไปดูกิจกรรมนะครับลืมไป ถ้าเกิดใครที่ตีบอสไปแล้วเราได้เหรียญน้อยมากๆเลยนะครับแบบเหรียญน้อยแบบได้10 11 12อะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีกำลังทรัพย์นะครับสามารถหาได้ที่ การเติมเงินแล้วก็ไปที่แพ็คนะครับนี่การเติมเงินแต่ละครั้งนะครับเราก็จะมีเหรียญทองแจกเหมือนกิจกรรมที่แล้วเลยนะครับนี่ นะครับได้มา5เหรียญ150 บาทนะครับซึ่งก็แพงเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนเกมก็นั่นแหละฮะเติมไปเลยครับอยากได้เหรียญทองแน่นอนครับได้ตัวละครแน่นอนนะฮะ โอเคในส่วนต่อไปนะครับก็น่าจะไม่มีแล้วนะฮะ โอเคในส่วนต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมที่เข้ามาพร้อมกันนั่นก็คือกิจกรรมอัญเชิญจำกัดเวลานะครับซึ่งเวลาการที่เราเนี่ยอัญเชิญแต่ละครั้งนะครับครบตามที่มันกำหนดนะครับเราก็จะได้ ของรางวัลตามนี้เลยฮะนี่เหมือนกิจกรรมเริ่มต้นเลยนะครับ เปิด10ครั้ง20ครั้ง30ครั้ง40ครั้งนะครับเราก็จะได้ เนี่ยครับของรางวัลมากมายนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆเลยแต่ว่าผมต้องเก็บยกเอาไว้เพื่อไปเปิดปู่นะครับ โอเคครับในส่วนต่อไปนะครับน่าจะมีกิจกรรมสุดมันนะครับก็จะเป็นกิจกรรม arena คูณ2นะครับ เวลาเราตี arena นะครับเราก็จะได้รางวัลคูณ2ไปด้วยนะครับซึ่งใครที่เปย์เพชรนะครับในโหมด arena นะครับเพื่อรับจิ๊กซอว์แดงนะครับบอกเลยว่าตีครบ10ครั้งเราจะได้จิ๊กซอว์แดงเนี่ยเพิ่มมาอีก2ชิ้นนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตัด insert ไปในจังหวะที่ผมไปตีบอสไอเซนนะครับโซสเกะผมใช้เป็น ID ของน้องชายของผมเองนั่นครับโอเคไป ในการตีบอสไอเซนนะครับปล่อยไปเลยก็ได้ครับผมปล่อย auto เรามาดู skill กันนะฮะ ยืนเก๊กคือตัวนี้ยังไม่เข้ามาเลยนะไอเซนแต่ว่าถ้าที่ผมไปดูเซิร์ฟนอกมามันจะมีกาชาเป็นตู้ของไอเซนร่าง holo มาพร้อมกับอิจิโกะร่าง holo ไว้ทุกคน เป็นตัวที่เท่มากๆ โอเค เราเปิดไปคูณ2เลยครับจะได้เร็วๆนะฮะ พอต่อสู้ไปนานๆครับเรานี่จะได้เหรียญ drop มานะครับตามจำนวนการที่เราตีเลือดบอสไปนะครับ ลดเกรดไปครับอุ้ย บอสนี้ไม่ลดเกรดด้วยฮะ ครับติดสถานะเลือดไหลนะครับ ถือว่าติดสถานะอยู่นะ โอเคครับลด def ไปตีขึ้น 20,000 นี่คือเป็นตัวน้องของผมนะครับก็ อาจจะตีเบาหน่อยแต่ก็ สายฟรีนะเนาะ คือ ถ้า ultimate ของไอเซนแม่ง ตีหมู่แบบโคตรเจ็บ ลด def ไปก่อนครับ จะได้ครับตีรัวๆ
上しみの槍、武闘連人。
ดูซิว่าเราจะได้กี่ชิ้นนะครับตอนนี้ นี่คือหน้าตาของบอสนะครับในวันนี้นะครับที่มีกิจกรรมเข้ามานะครับ ตื่นเช้ามากิจกรรมมาเลยโอ้ my god จะได้11ชิ้นแน่เลยฮะ เอาเข้าไป เดี๋ยว Ultimate Fury ปั๊มคือไอเซนในที่ให้เราสามารถหาได้แบบฟรีๆก็มีนะครับแต่ว่าจะเป็นไอเซนเวอร์ชันปกตินะครับอันนี้น่าจะ เข้าร่วมกลุ่มแล้วนะฮะ แบบกลุ่มกบฏของ Society นะครับ ได้12ชิ้นไว้ทุกคน โอเคถือว่าดีเลยนะครับเราสามารถท้าทายใหม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจกับเหรียญที่เราได้นะครับแต่ว่าเราทำ damage ได้แค่นี้เราก็เอาแค่นี้แล้วกันครับ12เหรียญนะครับ โอเคครับในส่วนนี้นะครับก็คือ ก็น่าจะมีกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวผมเอาไว้รีวิวป้าอุโดฮานะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามีดีอย่างไรถึงผมแนะนำให้ผู้คุณเนี่ย ไปทำการแลกเปลี่ยนมานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน